สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังปีใหม่นะคะ ก่อนจะดูคลิปขอ1แชร์1ไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราค่ะ วันนี้เรามาดูสาวน้อยปีใหม่ นอนและ เราต้องแอบถ่ายไกลๆค่ะ นี่ดูเขานอน นอนไม่สนิทนะคะเนี่ย นอนเล่น เดี๋ยวก็ตื่น เดี๋ยวก็ตื่น หูเขาดีมากเลยค่ะ เสียงอะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็จะตื่นแล้ว นั่น นอนเล่นนะคะ นี่ น่า ตื่นแล้ว เจ้าหูดี นอนแม่ต่ายของเรานะคะ จะนอนต่อไหม ดู มาลุ้นกัน ทิ้งตัวลงนอนอีกไหม ยังไง จะเอายังไง จะนอนหรือจะนั่งหรือจะลุก นอนนั่งเล่นดินเฉยเลย ตึ้ม นอนได้นานไหมนี่ ทั้งอยากนอนทั้งอยากเล่น คือปึ๊บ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 อยู่นะคะ เราแอบถ่ายอยู่ไกลๆค่ะ เข้าใกล้ๆไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะไม่ได้เห็นภาพน่ารักน่ารัก ตอนซนก็มี ตอนน่ารักก็มีค่ะ น้องปีใหม่ของเรา ส่วนแม่ต่ายก็ยืนวนไป แม่ต่ายเนี่ยเขาจะนอนนอนนอนนานกว่าลูกนะคะ แต่ลูกนี่นอนแป๊บเดียว นอนเล่นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู แอบไปใกล้ๆหน่อยสิ จะตื่นไหม ลงทุน ย่องเบาค่ะย่องเบาเดี๋ยวก็ได้ยิน นอนลืมตาดูเรานะคะ เป็นไงล่ะ หนูนอนให้ดูแล้วอุ้ย อ่ะนอนลูกนอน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 ต่ออ่ะบกวนแล้วนอนเลย อ่ะนอนเลยนอนเลยบกวนแล้วไปแล้วไปแล้วอ่ะนอนเลย นอนลงนอนลง ดูสิว่าจะนอนอีกไหม ลุ้นค่ะลุ้น เหมือนกับเขารู้ค่ะ ว่าเรามาแอบดูเขา โอ้คงจะไม่นอนแล้วล่ะค่ะ ตื่นแล้ว มาเล่นเลยนะคะ ยืนงงเลย ดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าค่ะ โอ้มันไกลมองไม่เห็นค่ะนู่นสวยมากเลยถ้ามืดๆจะมองเห็นค่ะนู่น ตอนเช้าเช้าพระอาทิตย์ สวยมาก พ่อ ยืนจักหานาทียืนได้บ่ ยืนแบบบ่ต้องวิ่ง ขอพักนิ่งสงบนิ่งสัก5 นาที ไม่ได้ <laughs> มันไม่ใช่แนวของหนูคุณแม่ ปีใหม่บอก หันตูดมาใส่อีกเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ตื่นมาแล้วซ่าเลยนะ หันตูดใส่เลยค่ะ เป็นอะไรทำไมถึงหันตูดใส่แม่ ไอ้จ๊ะ จ๊ะเอ๋ปีใหม่จ๋า อีหนูนอนบัง นอนบังลูกนอนลงเบัง นอนลงบังลูกนอนลง นอนเป็นบอนอนลงเบัง สงบนิ่งสิ บัว ไง ตื่นขึ้นกระเล่นเลยดินนี่ ตาเอ๋โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไม่เอานี่ออกไป จะเอาอะไร ฮะ จุ๊บบ่จุ๊บตอนเช้าบ่ วายสายตาเธอดิดูสิวาย อรุณสวัสดิ์ค่ะ เอ้ยตายัง ง่วงอยู่เลย ดินดิน หนูยังนอนไม่อิ่มเลยแม่ บอก ทำไรทำไรโอ้ งานน้อย จุ๊บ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  โอ้ บ่เอาเพื่อน อันนี้ยืนนิ่งๆโชว์นะคะ หลังจากที่ วิ่งทุกวันทุกวัน อ้าวอ้าวหันตูดมาแล้วจะขี้แล้วโอ้ยขี้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งจังได หนึ่งลูกสองลูกโอ้ยหาวนอนค่ะ โอ้ยนอนบ่อิ่มโอ้ย หนูนอนไม่อิ่มเลยแม่ หนูง่วง ไปนอนต่อวะลูก ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ขยะเยอะยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ เพราะว่าอยากให้แม่ๆดูลูกสาวนอน ว่าเขาจะเป็นยังไง แต่ผลสุดท้ายก็นอนแป๊บเดียว จุบอ่ะจุบอ่ะจุบ จุบจุบ มอร์นิ่งวายมาเป่าใส่กันอีก เจ๊ะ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  จุบจุบจุบวายอย่าเป่าใส่กันเถอะเว้ย อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานกัน กลมกริบเลยตัวนี้เหรอ เริ่มจะมีเนื้อและมีหนังแล้วนะคะ แก้มก็จะป่องๆนี่แก้มป่องป่อง ไอ้ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานไอ้ยิ้มหวานเอ้ย โอ้ยสิหอมตะแม่จังไดดอกเว้ย รักกันรักกันนะคะนะคะจับมือด้วย จับมือด้วย เอ้ย หันมาทำไมตูด ฮะ น่ะน่ะ ทำอะไรวะ ฮะ ฮะ หันตูดใส่แม่ทำไม เนี่ย ไม่ยอมให้แม่เข้านะคะ หันซ้ายหันขวาใส่เลย จุบุจุบุ จุบุจุบุแม่ตายจ้ะแม่ตายนู่นแม่ตายของเรา พระอาทิตย์สีแดงแดงบังต้นไม้มองไม่เห็นนู่นหนึ่งค่ะ พระอาทิตย์ขึ้น บรรยากาศตอนเช้ายามเช้าของทางควานช้างนะคะ ก็จะประมาณนี้ มัน อีสานของเราจะมองเห็นพระอาทิตย์ เวลาขึ้นสวยงามมากไม่เหมือนในเมืองกรุงนะคะ ในเมืองกรุงมันมีแต่หมอกควัน มองไม่เห็น ไปไหนละลูกสาว โอ้ย โอ้ย มืดค่ะ มืด ขออภัยด้วยนะคะ พูดอะ มึงเอาหญ้าเหน็บขามา เล่นกับเจ้าด้าบ่ ด้า อย่ากวนแม่ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ ช่องพังปีใหม่กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิไปเมี้ยนขยะให้ลูกสาวก่อนค่ะบัดนี้ ลูกสาวมาแอบถ่ายให้แม่ๆ เห็นตอนนอน บ่แม่น นอนแป๊บเดียว โอ้ย จ้ากันเบิ่ง จ้าได้บ่ จ้าสวยๆ ลูกจ้าก่อน ไหม จ้า จ้าก่อนเร็ว จ้าก่อนเร็ว โอ้ย บ่เฮ็ดดอกค่ะ เพิ่งตื่นค่ะ ยังไม่มีอารมณ์ ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ คู่หู